เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัท merit publicity จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ บริษัท Merit Publicity จำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะครับ เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics กับยูเครนนั้น รัสเซียมองเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แล้วก็ทิศทางของประเทศยูเครนนั้นจะไปในทิศทางใด สักครู่กลับมาตามเรื่องนี้ครับ น่าสนใจทีเดียวครับ
Воздушно-космической обороны. Они играют, как мы понимаем, особую роль в обеспечении безопасности государства, в поддержании международной темы – это создание новых и модернизация существующих вооружений и техники сухопутных.
ครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์กันเลยครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเราเคยพูดไปหลายๆเรื่องนะฮะโดยเฉพาะในซีก เรียกว่าเคยเป็นประเทศอยู่ในกลุ่มสหภาพโซเวียตต้องบอกงั้นนะ แต่ตอนนี้ยูเครนก็แยกไปแล้ว
ครับ
แต่ท้ายสุดก็ไครเมียก็ กลับคืนไปเป็นของรัสเซียแล้ว
ครับ
ทีนี้ในกลุ่มยูเครนตะวันออกนี่ยังคั่วกันอยู่อาจารย์มันจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ฮะ
ผมอยากจะวิเคราะห์ยูเครนนะฮะ
อืม
ในลักษณะที่เขาเรียกว่าในบริบทที่กว้างขึ้น
ครับ
ยูเครนเป็นเพียงหมากหนึ่ง
อืม
ที่กำลังเล่นกันอยู่ระหว่าง รัสเซีย
อืม
กับตะวันตก
อืม
ตะวันตกในที่นี้ผมหมายถึงอเมริกากับสหภาพยุโรป
อืม
ก็รวมนาโต้อยู่ในนั้น
อ่าครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
สงครามเย็นเนี่ยนะครับนะครับถ้าเราดูสงดูสงครามเย็นเนี่ยมันจบลงในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
ครับครับ
โดยยุโรปตะวันออกล่มสลายนะฮะตั้งแต่อันแรกเลยก็คือ
อ่า กำแพงเบอร์ลินวอล
เบอร์ลิน
อ่า
นะครับตั้งแต่ประเทศโปแลนด์แล้วก็ขยายไป
อืม อืม
เก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตแตกเป็น สิบห้า ประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้น ปันฟังดูที่สงครามเย็นมันคืออะไรครับสงครามเย็นนะฮะนิยามก็คือการเผชิญหน้า
อืม
ระหว่าง อุดมการณ์ประชาธิปไตยเสรีนิยมทุนนิยมกับประชกับคอมมิวนิสต์
อืม อืม
นะฮะเขาเรียกว่าอะไรเผด็จการเบ็ดเสร็จกับเรื่องสังคมนิยม
อืม ครับ
โดยมีสหภาพโซเวียต
อืม
แต่วันนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเริ่มมีการพูดถึงสงครามเย็นแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในการอะไรครับครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ที่มอสโก
อืม
ปรากฏว่าครั้งนี้เป็นตัวบอกว่าอะไรเกิดขึ้น
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับปรากฏว่าทางตะวันตก ไม่ได้ส่งตัวแทนไปเลย
อืม
ยกเว้น
อืม
นะครับยกเว้นนะฮะหมายถึงนั่นหนึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสตัวประธานาธิบดีไม่ได้ไปนะฮะแต่รัฐมนตรีต่างประเทศไปแต่ไปแล้วไม่ได้ไปร่วมดูแลการสวนสนาม
อืม อืม
แต่ไปให้พวงหรีดกับทหารที่เสียชีวิต
อืม
กับวันที่สองแมคเกล
อืม
นะประธานนายกรัฐมนตรีแมคเกลก็ทำแบบเดียวกันไปพบกับปูตินไอ้ตรงที่ไม่ใช่สวนสยามนะสวนสนามนะไปคุยกันที่ตรงให้พวงหรีด
ของเยอรมัน อืม อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นการแสดงออกว่าเขาไม่พอใจที่รัสเซีย
อืม
ทำไมครับปรากฏว่ากำลังสนับสนุนยึดไครเมีย
อืม
และกำลังสนับสนุนกบฏ
อืม
ทางด้านยูเครนตะวันออก
อืม
โอเคนะฮะนี่คือประเด็นสำคัญ
อืม
ทีนี้ในอีกด้านหนึ่งของเหรียญปรากฏว่าคนที่ไปนะฮะประเทศมี ยี่สิบเจ็ด ประเทศ
อืม
กำลังสง่างามเป็นพันธมิตรที่สนิทจีน
อืม
อินเดีย
อืม
นะครับ และยังมีเกาหลีเหนือ
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะเห็นได้ชัดนะเวเนซุเอลา
อืม
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับว่าขณะนี้ โลกที่มองจากมุมยูเครนนะกำลังเกิดคล้ายๆสงครามเย็น
อืม
สงครามเย็นก็คือการเผชิญหน้าของรัสเซีย
อืม
กับทางด้านตะวันตกครับแต่ไม่ใช่เป็นสงครามเย็นในความหมายเดิม
ครับ ครับ
หรือไม่ใช่อุดมการณ์เพราะรัสเซียตอนนี้ก็เป็นทุนนิยม
อืม
รัสเซียตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์
อืม
เพียงแต่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับทางด้านของตะวันตก
ครับ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่ง ที่อธิบายการเผชิญหน้า ในยุคสงครามเย็นนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าทางด้านอเมริกากำลังดำเนินนโยบาย
อืม
นะครับในสมัยของทรูแมน
อืม
เขาเรียกโอบล้อม containment
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยสร้างเขาเรียกอะไรครับเซียโตเพื่อมาถ่วงดุลทางด้านสหภาพโซเวียตนาโต้ถ่วงดุลกับ
อืม
Warsaw Pact
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีไอ้ศัพท์ตัวเนี้ยก็เริ่มมาพูดถึงละ
อืม ครับ
รัสเซียมีความรู้สึกว่ากำลังถูกอะไรครับโอบล้อม
โอบล้อมอืม
ลองวาดภาพภูมิศาสตร์กันแล้วกัน
อืม
รัสเซียตอนนี้นะครับก็จะมีบริเวณที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต
อืม
หนึ่งในนั้นก็ยูเครน
อืม
เพราะฉะนั้นหลังสงครามเย็นสิ้นสุดรัสเซียมีความรู้สึกว่าฝ่ายตะวันตก พยายามจะแย่งไอ้สมาชิกของสหภาพโซเวียต
เดิม
เดิมไปเป็นส่วนหนึ่งของเขา
เออ
ไม่ไปอยู่ใน อี ยู ก็พยายามดึงเข้าไปอยู่ในนาโต้
อืม
พันธมิตรของเขาจำนวนมากที่เป็นยุโรปตะวันออกก็อยู่ในนาโต้
อืม
ประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเขาลัตเวีย
อืม
ลิทัวเนียเอสโตเนียก็เป็น
ไปหมดละ
กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ อี ยู
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็แสดงว่าอะไรครับพวกคุณนะกำลังที่จะทำให้ผมอ่อนแอ
อืม
นะแล้วก็ถ้าเราลงสารภาพดูนะถ้ามันมีพันธมิตรนะของนาโต้หรือมันทำไมอยู่ติดกับชายแดนผม
อืม อืม
ผมก็เท่ากับถูกโอบล้อมอ่ะ
อืม
และแถมยังมีนะว่าจะขอตั้งจรวดวินำวิถีที่โปแลนด์เพราะถ้าโปแลนด์บอกว่าเฮ้ยตั้งจรวดนี่ไม่ได้มุ่งหมายถึงรัสเซีย
อืม อืม อืม
คุณจะรู้ได้ไงไม่หันมาที่นี่เพราะฉะนั้นผมก็ถูกโอบล้อมอ่ะ
อืม อืมในอดีตก็เคยเป็นอย่างนั้น
ก็อยู่ในลักษณะต่างคนต่างถ่วงดุลใช่ไหมเพราะฉะนั้นรัสเซียถ้ามองจาก
อืมอืม ครับ
ผลประโยชน์แห่งชาติเขา
อืม
จะต้องแก้เกมที่นี้ให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีเป้าหมายนโยบายต่างประเทศของเขาก็คือพยายามที่จะ
เพราะในประเทศยูยูเครนนี่เป็นตัวเล่นละเป็นหมากที่ต้องเดินอืม
ป้องกันที่ตรงนี้ ก็เป็นหนึ่งในหมาก อันที่สองรัสเซียก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เขาผิดพลาดมากเลยสมัยของโกบาชอฟ
อืม
ทำให้สหภาพโซเวียต
อ่อนแอ
สลายไป
อืม
อิทธิพลไม่มีเลยกลายเป็นประเทศเล็กหนึ่งเขาก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยจากเรื่องน้ำมัน
อืม
ข้อสองเขาเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีพลังปรมาณูทำลายล้างอเมริกาได้
อืม
เพราะเขาประกาศเลย
เป็นประเทศที่จะต่อกรกับอเมริกา
เขาบอกอเมริกาเลยว่าเขาพร้อมนะฮะ
อืม
ก็หมายถึงว่าเขาเป็นคนประเทศเดียวเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กระจอกเลย
ที่จะต่อกร อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เขาก็ต้องเล่นบทให้สอดคล้องกับศักยภาพในทางเศรษฐกิจและการเมืองอันนี้คือเป้าหมายที่สองทางด้านนโยบายต่างประเทศ
อืม อืม ครับ
และต้องการที่จะดึงอิทธิพลบางส่วนกลับมา
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น logic เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ครับสิ่งที่เขาพยายามจะทำคืออะไรครับพยายามที่จะเรียกว่า หนึ่งนะฮะป้องกันตัวเองที่ไม่ถูกโอบล้อม
เออ
ซึ่งยูเครนก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
สองพยายามที่จะขยายอิทธิพล
อืม
เพื่อถ่วงดุลกับอเมริกา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นถ่วงดุลทั้งเศรษฐกิจและการเมืองใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณียูเครน เราสามารถบอกได้เลย สิ่งที่ทางด้านของรัสเซียต้องการคืออะไรครับนะครับข้อที่หนึ่ง สถานการณ์ตรงนี้ไม่จบแล้วผมบอกได้อีกเป็นปีก็ไม่จบ
อืม
แต่ว่าจะออกไปที่ตรงนี้หนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดยูเครนนะครับมีการปรับรัฐธรรมนูญ
อ่า
หนึ่งเป็นสหพันธรัฐ นั่นหมายความว่าจะเป็นคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
สหพันธรัฐในที่นี้ก็หมายความว่าให้ท้องถิ่นนะฮะมีการปกครองโดยอิสระเพื่อเขาจะได้ให้ไอ้ที่มันพูดภาษา
ครับ
อะไรครับรัสเซีย
เออ
นะครับมีบทบาทขึ้นมาเยอะ
เออ
เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยความสัมพันธ์กับรัสเซียยังมีอยู่หรือถ้าในอนาคตพวกนี้พอใจอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้
อ่า ครับ
ก็คือสหพันธรัฐ
อ่า
ข้อสองเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรฟินแลนด์เป็นกลาง
อืม
พอเป็นกลางหมายความว่าอย่าไปเชื่อมโยงกับทางด้าน ทางด้านนาโต้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อี ยู อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้เงื่อนไขต่ำสุดอันนี้เขาต้องการตรงนี้
อืม
ถ้าตรงนี้ไม่ได้ เงื่อนไขที่สองอันนี้
เกิดอะไรขึ้น
เกิดขึ้นต้องการที่จะแยกนะครับถ้าเกิดจำเป็นจริงๆเขายังไม่ถึงคิดตรงนี้
อืม อืม
ถ้าเกิดจำเป็นแยกยูเครนตะวันออกออกมาตั้งรัฐแต่ไม่ได้รวมกับรัสเซีย
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็เกิดตัวอย่างที่จอร์เจียครับ
ครับ
รัฐนั้นชื่อออสซาเทีย
อืม
นะครับสองพันแปด
อืม
และสุดท้ายถ้ามันเกิดทางตะวันตกครับเล่นงานเขาหรือเขามีความรู้สึกถึงจุดหนึ่งเอาแล้ววะ ก็ทำแบบไครเมียเลย
อืมยึดเลย
แยกแยกวิธีการเขาจะใช้วิธีง่ายๆแยกไอ้ตัว ยูเครนตะวันออกออกมาตั้งรัฐอิสระและให้ประชาชน
อืม
referendum
อืม
ว่าจะเอาใคร
เออ
แน่นอนก็เข้ามาที่นี่เพราะฉะนั้นขณะนี้ผมคิดว่านโยบายต่างประเทศของ
อ่า
รัสเซียในส่วนนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองโอบล้อม
ไม่ถูกปิดไม่ไม่รู้สึกว่าถูกปิดอดปดโอบล้อมอยู่อืมอืม
เพื่อขยายอิทธิ ใช่ครับแต่ว่ามีมากกว่านั้นต้องการที่จะแสดงให้เห็นแสนยานุภาพว่า
เออ
นี่คุณ ผมกับนะครับสามารถทำอะไรคุณได้
เขาก็อ่านเกมทันนะ
ในในลักษณะนี้นะครับเพราะในกรณีนี้ก็หมายความว่าผมบอกได้เลยกรณีของยูเครนยังไม่จบ
อืม อืม อืม
face off
อืม
ขณะนี้มันถึงมีการละเมิดไอ้ข้อตกลงมินส์นะฮะข้อตกลงมินส์ก็คือตกลงเขาเรียกว่าอะไรครับ
อืม
ยุติการรบชั่วคราวพักรบแต่ว่าจริงๆก็มีการเบี้ยว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบอกได้มันยังเป็นแบบนี้อยู่ตลอด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคาถาชีวิตวันนี้อยากจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ ว่า คนรวยนั้นมักจะเป็นคนขยันครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องของความสำเร็จนั้น ต้องอยู่และก็ขึ้นอยู่กับการกระทำนะครับ ถ้าเกิดว่าคน ที่ขยัน แล้วกระทำเยอะ ผมว่าย่อมมีโอกาสที่จะมีผลงานมากขึ้นนะครับ ทุกท่านคงอาจจะเห็นนะครับว่า คนที่ขยันเรียน มักจะมี ผลการเรียนดี คนที่ขยันทำงาน มักจะมีรายได้เพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ผมเดินทางอยู่ในประเทศจีนจากคาราวานประมาณสามปีนั้น ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของจีน ทุกปีทุกครั้ง ผม จะเห็นว่าคนจีนนั้นไม่อยู่สุขเลย คนจีนนั้นขยันที่จะทำขยันที่จะสร้าง ขยันที่จะพัฒนาเช่นเดียวกันกับในญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นนั้นถือว่าประสบความสำเร็จ ต่อหัวต่อคนนั้นสูงกว่าคนจีนซะอีก เราจะเห็นนะครับว่าคนญี่ปุ่นนั้น หาน้อยนะครับ ที่จะเป็นคนที่ขี้เกียจ แล้วไม่รับผิดชอบ คนญี่ปุ่นนั้นเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มุ่งมั่น แล้วเป็นคนที่มีความคิดในทางบวก ถ้าเกิดเราคิดดีแล้วเรามีความขยัน และมีความมุ่งมั่น ไม่ท้อถอย ไม่หยุด เชื่อเหลือเกินว่าความสำเร็จนั้นย่อมจะเข้ามา หาเราอย่างแน่นอน และคนเหล่านี้นั้น เชื่อได้ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียว
รัสเซียต้องการขยายอิทธิพลด้วยวิธีไหน
อืม
ส่งสัญญาณไปยังนาโต้เลย
อืม
เราจะได้ข่าวนะ เครื่องบินฉลับไปตรงนั้นน้ำนั้นมีเรือดำน้ำเพื่อที่จะเตือนมาให้คุณ คุณดำเนินนโยบายต่างๆ ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่จิ๊บจอยนะครับ
อืม
ในกรณีนี้นะครับที่คุณนะจะเข้านาโต้หรือเรื่องต่างๆเหล่านี้
อืม เขาประกาศชัดเจนเขาเป็นประเทศที่จะต่อกรกับสหรัฐได้
เขาพูดง่ายใช่ครับ
เรื่องนิวเคลียร์อืม
เขาพูดง่ายเป็นประเทศเดียวในโลก
เอออืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจำเป็นนะฮะถ้าเขาถูก เหมือนกับว่าถูก threaten
เขาก็ไม่ยอมอ่ะ
เขาใช้ปรมาณูได้
เออ
เพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างอกสั่นขวัญหาย
เออ
ให้กับประเทศนาโต้
เออ
ซึ่งอันนี้ต้องการอะไรฮะแบ่งแยกไง
เออ
เนี่ยเป้าหมายเขาแบ่งแยกนาโต้
เออ
แบ่งแยก อี ยู
เออ
แล้วก็วิธีการแบ่งแยกอันนึงก็คือจะทำให้ความเป็นเอกความเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งเดียวเนี่ยเริ่มมีปัญหา
เออ
นะครับพยายามที่จะแยกตรงนี้คือเป้าหมาย
ครับ
อย่างเห็นได้ชัดอันนึงก็คือบอกทางกรีกเลยเฮ้ยผมจะช่วยคุณในระดับหนึ่งก็เริ่มที่จะรัฐนายกมากรีก
อืม เออ เออเพราะรู้ว่าตอนนี้กรีกกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างมากอืม
ความช่วยเหลือแต่บอกกันตามตรงช่วยอะไรได้เท่าไหร่ตัวรัสเซียเองก็มีปัญหา
เออ เออ
มันเป็น symbolic อะนะครับเข้ามาที่ที่ช่วยเพื่อหวังให้กรีกเวลานะฮะพูดเรื่องเรื่องของการ
เออ
sanction
เออ
จะได้ลดบทบาทให้อย่าไป sanction เขาเพราะในกรณีก็เป็นเครื่องอีกการหนึ่งก็คือแบ่งแยก
เออ อืม
นะครับในกรณีของนาโต้กับ อียู
ครับ
ทีนี้ รัสเซียจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกต้องทำไงฮะ ถ่วงดุลอเมริกา
อืม
เป็นพันธมิตรกันหลายแห่ง
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Shanghai Cooperation Organization ตรงกับจีนเหมือนกัน
อ่า ครับ
เพื่อที่จะถ่วงดุลทางด้านอเมริกา
ต้องบอกตอนนี้รัสเซียกับจีนเขาค่อนข้างจะปึกมากอ่ะนะ
ใช่ครับนะครับแต่ก็ปึ๊กมันก็มีข้อจำกัดอ่ะสองประเทศนี้ตัวมันเองก็
อืม อืม
เป็นศัตรูกันนะ
อืม
นะฮะในด้านไหนดินแดนต่างๆแล้วก็
เออ
ยังมีความแตกต่างกันเยอะ
อ่า
นะครับแล้วก็จีนเองได้ประโยชน์จากทางรัสเซียในด้านเศรษฐกิจก็มีข้อจำกัดมาก
อืม
แต่ว่ามันมีความจำเป็นเป็นเรื่อง
อืม
อันที่สามก็
เพื่อถ่วงดุลกับสหรัฐ
ใช่ครับ
ทั้งสองประเทศก็ win-win ด้วยกัน
ครับถ่วงดุลบาง
เพราะได้ถ่วงดุลสหรัฐด้วยกันทั้งคู่อ่า
ถ่วงดุลบางเรื่อง แต่บางเรื่องจะเห็นด้วยกับอเมริกาด้วย
อ่า
อันต่อไปที่เห็นได้ชัดนะฮะ ก็คือบริกไงที่เราเคยเล่า
อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจถ่วงดุล
อ่าครับ
อันต่อไปที่เขาได้เห็นชัดก็คือเป็นพันธมิตรกันอะไรเหมือนจีนเลย
อืม
อิหร่าน
อืม
ในประเทศต่างๆเหล่านี้แต่เราจะสังเกตดูนะฮะในบางเรื่องเขาก็เป็นพันธมิตรกับอเมริกาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกันสามประเทศมหาอำนาจอเมริกา
อ่า
รวมทั้งยุโรปนะครับ
อืม
รัสเซียกับจีนก็เล่นด้วยกัน
อืม
เรื่องก่อการร้าย
ครับ
นะครับหรือเรื่องที่สองไม่กันเรื่องภัยคุกคามทางด้านธรรมชาติอเมริกาก็พอจะคุยกับจีนได้
อืม อืม
เรื่องของการลดไอ้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
ใช่ไหมครับแต่อีกหลายเรื่อง พูดง่ายเผชิญหน้าโดยใช้อะไรครับ
อืม
มีรบกันเหมือนกัน
อืม
ใช้ proxy
อืม
ในยูเครนนะนี่คือตัวอย่าง
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นโลกวันนี้กำลังอยู่ในลักษณะที่นะครับมันมีหลายความซับซ้อนมาก มีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละครั้งรูปแบบการความสัมพันธ์มันก็จะมีความแตกต่างแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ
อืม อืม
วันนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็นแต่เป็นสงครามเย็นแบบใหม่
อืม อืม
มันยังมีการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับกลุ่มประเทศตะวันตก
อืม
ในด้านต่างๆนะครับ
อืม
แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นอุดมการณ์แบบที่ต้องอยู่
อืมวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ของท่านอาจารย์สมชายนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ท่านที่ติดตามชมรายการนะครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนธรรมธรรมวันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภัคพัฒน์วิวัฒน์นะครับสวัสดีครับ
ที่หอศิลป์ณไร่เชิญตะวันนั้นเรามีงานศิลปกรรมหลายชิ้น ชิ้นหนึ่งสอนเรื่องชีวิตนี้ไม่ยืนยาว ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการชีวิตให้พอเหมาะกับเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัด คนโบราณนั้นท่านสอนว่าชีวิตนี้นั้นไม่มีอะไรมากมายเลย แต่เป็นวันเวลาที่แสนสั้นนัก แท้ที่จริงเราไม่สามารถจะยึดครองทุกสิ่งทุกอย่างได้ สรรพสิ่งคือของใช้ไม่มีอะไรที่เป็นของฉัน ตัวชีวิตเองไม่มีอะไรมากไปกว่า สี่คนหาม สามคนแห่ สองคนนั่งแคร่ และหนึ่งคนพาไป สี่คนหามก็คือดินน้ำลมไฟ สามคนแห่ก็คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือแปลให้เข้าใจง่ายว่าไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ สองคนนั่งแคร่ก็คือบุญกับบาป และหนึ่งคนพาไปหมายถึงวันหนึ่งหากเราล่วงลับดับขันธ์ก็จะเหลือเพียงจิตดวงเดียวเท่านั้น ที่จะนำเอาบุญหรือบาปที่สั่งสมไว้ในจิตใต้สำนึกพาไปสู่ภพหน้า ฉะนั้นชีวิตของเรานั้นสั้นนัก ใครก็ตามที่มัวกอบโกยโลภโมโทสันไม่จบไม่สิ้น ควรเรียนรู้สัจธรรมจากงานศิลปกรรมชิ้นนี้เอาไว้ให้ดี เพื่อที่จะได้เตือนตนเอาไว้ว่า ครอบครองแค่ไหนสุดท้ายก็ไปมือเปล่า เพื่อจะได้เตือนตนเองเอาไว้ว่า ครอบครองแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องไปมือเปล่าเหมือนกันทุกคน
บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ขอเชิญชวนเยาวชนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ร่วมโครงการประกวดวาดภาพระบายสีในหัวข้อ มหัศจรรย์ปิโตรเคมี ชิงทุนการศึกษารวม สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ทาง Facebook ขีด พี ที ที จี ซี มหัศจรรย์ปิโตรเคมี รายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เปิดรับผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด